ใครบอกเกม Path of Exile เล่นยาก ผมบอกเลยครับ ไม่จริง ออกตัวก่อนเลย ผมเองก็ไม่เคยเล่น POE มาก่อน แต่ก็พอมีประสบการณ์จากเกมแนวนี้มาบ้าง เกมก่อนหน้านี้ก็คงหนีไม่พ้น Diablo 4 ผมก็มั่นใจว่าตัวเองก็ไม่ใช่ขี้ๆนะสำหรับเกมแนวนี้ เล่นไปชนิดที่เรียกว่าเกิน 400-500 ชั่วโมงอะเพราะงั้นผมที่ผ่านเกมแนวนี้มาขนาดนี้ ผมก็มั่นใจได้เลยว่าผมคงเล่น POE ได้อย่างสบายๆ เกมที่หลายๆคนต่างบอกว่ามันเป็นเกมที่เล่นยาก แต่หลังจากที่ได้มาลองเล่นด้วยตัวเอง ผมก็รู้ได้ทันทีเลยครับ สิ่งที่เคยได้ยินต่างๆนานาว่าเกม POE นั้นเล่นยาก มันเป็นสิ่งที่ไม่จริงเลยครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลย แต่แม่งยากเหี้ยๆยากชิบหาย ยากแบบยกมือไหว้ ยากจนต้องร้องขอชีวิต โดนนิดโดนหน่อยก็เกือบตาย บางทีก็ตุยเย่ไปแบบไม่รู้ตัว ตึงทุกย่างก้าว พร้อมตายได้ตลอดเวลา ความยากที่ผมพูดถึงคือการเล่นให้ผ่านไปในแต่ละจุดนะ ไม่ใช่ระบบของตัวเกม สเกลความเก่งของเราอ่ะแม่งพอๆกับ monster ข้างทางอ่ะ ลูกกระจอกข้างทางพวกมันสามารถพรากชีวิตคุณไปได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร ยังไม่ต้องไปพูดถึงบอส บางทีก็ตายแม่งระหว่างทางเนี่ยแหละ ตัวละครที่ผมเล่นก็ช่างบางซะเหลือเกิน บางเหมือนกระดาษ กว่าจะผ่านเนื้อเรื่องในแต่ละ act มาจนจบบทที่ 3 การเล่นคนเดียวมาจนถึงจุดนี้เป็นอะไรที่ยากและท้าทายมากๆ feeling ตอนเล่น boss fight คือโคตรมันเลยครับ ตรงจุดเนี้ยทำออกมาได้โอเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยทำออกมาให้พ่อให้แม่มันเล่นไง ยากชิบหาย กลิ้งกันจนพื้นถลอก โดนถักๆเกือบตาย โดนเต็มๆตุยไปเลย บอสบางตัวกว่าจะผ่าน ล่อไปเป็นชั่วโมง ตายแล้วตายอีก ตายจนเริ่มจับทางได้ ต้องหลบจังหวะไหน ต้องตีจังหวะไหน คือ skill บอสอ่ะมันก็ออกแบบมาให้หลบได้นั่นแหละ แต่มันต้องเป๊ะ ต้องเข้าใจ mechanic ของบอสแต่ละตัว คือเวลามันพลาดโดนขึ้นมา คือมันแรงมาก บางทีโดนทีเดียวก็ตายโหงตายห่าไปเลย กลิ้งกันจนขาแตกพื้นถลอก กว่าจะผ่านทุกอย่างมาได้ ทั้งหมดนี่เป็นเพียงการเตรียมความพร้อมให้ผู้เล่นมาเผชิญกับคอนเทนต์ End Game ที่ยังจะมีอะไรให้ค้นหาอีกมากมาย อาจจะเรียกได้ว่ามันคือส่วนที่สนุกที่สุดของเกมแนวนี้เลยก็ว่าได้ การปั้นตัวละคร ทำ build ให้ตรงสาย ปรับแต่ง skill blah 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 ฟาร์มหาของมาให้ตรงกับ build อัปเกรดตัวละครของเราเพื่อท้าทายอะไรใหม่ๆใน map End Game ที่จะมีอะไรให้เจออีกเพียบ มอนใหม่ บอสใหม่ และยังมาพร้อมกับระดับความยากที่สุดตีนยิ่งกว่าเดิม ส่วนระบบอื่นๆของตัวเกมก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ชนิดที่เรียกว่าผมลืมไปเลยว่านี่เรายังอยู่ใน Early Access ยังมีอะไรให้ทำกันอีกยาวๆ เล่นได้ไม่มีจบ ไม่มีตัน นี่ยังไม่ใช่ตัวเกมเต็มนะ ระบบที่มีให้เล่นตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเหลือๆ ถ้ามือใหม่ที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลย แล้วจะมาเล่น POE 2 เป็นเกมแรก ระบบมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวจริงๆ ที่เหลือแม่งยากหมดเลย หยอกๆ มันก็ไม่เชิงยากหรอก แต่แม่งเยอะ เยอะมาก ลองคิดดูนะครับ ปัจจุบันไอเกมเวรนี่พรากเวลาชีวิตเวลานอนผมมาร่วมกว่า 200 ชั่วโมงแล้ว ผมที่เล่นมาขนาดนี้ ยังลองใช้ไอเทม ยังได้ลองระบบอะไรของเกมนี้ได้ไม่ครบ ยังเจออะไรในเกมได้ไม่เท่าไหร่ บอสใน map end game ผมยังไม่เคยเจอหน้ามันด้วยซ้ำ นี่เล่นไปเกิน 200 ชั่วโมงแล้วนะ เอาเป็นว่าเรื่องระบบเนี่ยพี่แกทำมาแบบเยอะจริง เยอะเกิน เหลือจัดๆ เดี๋ยวถ้าตัวเกมเต็มมาในช่วงกลางปีหน้า แม่งจะมีอะไรเยอะกว่านี้อีก ใน Early Access ก็พอจะเจอบั๊กอยู่บ้างพอเป็นพิธี แต่มันก็ไม่ได้บั๊กเยอะอะไรขนาดนั้น จัดว่าเล่นได้ไม่ติดขัด ไม่หงุดหงิด แต่มันจะไปหงุดหงิดเอาตอนที่ตายบ่อยๆเนี่ยแหละ รวมๆในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะ ผมยกให้ POE 2 แม่งเป็นเกมที่ดีที่สุดในหมวด Action RPG ได้เลย และที่สำคัญเกมที่มันขนาดนี้ แม่งคือเกมฟรีเว้ย ถึงมันจะยังไม่ได้เปิดฟรีในตอนนี้ก็เถอะ สำหรับในช่วงทดสอบ ผู้เล่นต้องมีสิทธิ์ในการเข้าร่วม Early Access ซึ่งหาได้จากการซื้อแพ็คสนับสนุนของตัวเกม ให้คิดซะว่าเติม cash เกมออนไลน์เราจะได้เงินในเกม และได้สิทธิ์ในการเข้าเล่น ส่วนเงินในเกมจะเอาไปซื้อแฟชั่น ซื้อคลังเก็บของก็แล้วแต่เรา ทุกอย่างใน Early Access จะไม่หายไปตอนที่เกมเต็มเปิด ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบ เพราะงั้นใครที่กำลังชั่งใจอยู่จะรอเล่นฟรีก็ได้ แต่ประมาณกลางปีหน้าเลยนะ ส่วนใครที่คิดว่าเกมแนวนี้แหละทางฉันเลย ซื้อแพ็คสนับสนุนมาเล่นเลยครับ ไม่ต้องรอ เพราะคนที่เล่นเกมแนวนี้แล้วชอบจริงๆ จะได้เล่นได้อยู่กับมันยาวๆ ช้าเร็วผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ได้เติมอยู่ดีนั่นแหละ อยากเล่นก็จัดมาก่อนเลยครับ ส่วนใครที่ยังไม่มั่นใจก็รอเล่นฟรีในตอนที่ตัวเกมเต็มเปิดก็ได้ และนี่คือทั้งหมดที่ผมมีความคิดเห็นต่อเกมนี้ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆได้มาลอง Path of Exile 2 จริงๆ เกมที่มีคอนเทนต์ให้ทำเยอะขนาดนี้ และสุดตีนขนาดนี้ไม่อยากให้พลาดกันครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ